ครับสวัสดีครับวันนี้จะมารีวิวเครื่องเชื่อมตัวใหม่นะครับตัวนี้เป็นรุ่นเล็กนะครับตัวนี้ เป็นเครื่องเชื่อม VaLu นะครับ รุ่น Vom สองศูนย์หนึ่ง นะครับตัวนี้ เป็นตัวใหม่นะครับตัวนี้รับประกันหนึ่งปีนะครับตัวนี้ สำหรับมือใหม่ไว้ติดบ้านนะครับ เครื่องเชื่อมตัวนี้ ดู ข้อมูลที่เขาให้มานะครับ เราก็ดูหลักๆเลยนะครับก็จะเป็น กระแสเชื่อมนะครับกระแสเชื่อมอยู่ที่ ยี่สิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ แอมป์นะครับ ใช้ขนาดลวดเชื่อมได้ตั้งแต่ หนึ่งจุดหก ถึง สามจุดสอง มิลนะครับผม อุปกรณ์ที่แถมมานะครับก็จะเป็นสายเชื่อมสายกาวแล้วก็ ค้อนแสลกแล้วก็หน้ากากนะครับผม ตัวนี้รูปร่างสวยนะครับเหมาะสำหรับมือใหม่นะครับผมแล้วก็ สำหรับติดบ้านนะครับตัวนี้ เดี๋ยวลอง มาเปิดดูเลยครับว่าภายในจะเป็นยังไงนะครับผม เปิดมาก็จะมีใบรับประกันนะครับ ตัวนี้สินค้าตัวนี้รับประกันหนึ่งปีนะครับผม ก็จะมีค้อนสแลก หน้ากากแถมมานะก็ ปกติครับเป็นฐานอยู่แล้ว ก็จะมีสายเชื่อมยาวประมาณ หนึ่งจุดแปด เมตรนะครับผม สายกาวพร้อมสายเชื่อมนะครับ การบรรจุค่อนข้างดีนะครับผมก็ใส่ใจสินค้าอยู่นะครับผม นี่นะครับ ผลิตภัณฑ์นะครับผม ใช้ไฟบ้านนะครับผม รับประกันหนึ่งปี ก็เหมาะสำหรับงานทั่วไปแหละครับงานไว้ไว้สำหรับติดบ้าน เล็กๆก็สำหรับมือใหม่นะครับผม มีช่องระบายอากาศที่ใหญ่ พัดลมใหญ่นะครับผม ก็สำหรับมือใหม่นะครับผมต้องเชื่อมตัวนี้ เดี๋ยวเราจะลองเชื่อมกันนะครับว่าเป็นไงนะครับ นะครับหลังจากที่เราต่ออุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วเราจะมาลองเชื่อมดูนะครับ เป็นเครื่องเชื่อม VaLu สองศูนย์หนึ่ง นะครับตัวนี้หลังจากที่เรารีวิว ดูภายในกล่องแกะอะไรมาดูเสร็จเรียบร้อยแล้วเรา จะมาลองเชื่อมดูครับด้วยลวดเชื่อมขนาด สองจุดหก มิลนะครับตัวนี้ เดี๋ยวเราจะมาลองเชื่อมมันเลยครับ ก็เปิดเครื่องนะครับเปิดเครื่องก็จะมีไฟสีเขียวแสดงสถานะพร้อมทำงานนะครับตัวนี้ ลองกระแสมาอยู่ที่ประมาณร้อยนะครับ ประมาณร้อยนิดๆแล้วเราลองเชื่อมดูนะครับ ก็เชื่อมนิ่มมือดีนะครับผมกระแสเชื่อมสม่ำเสมอนะครับผม ก็สำหรับ เครื่องเชื่อมตัวนี้ก็ราคาไม่ถึง สองพัน นะครับ ก็เชื่อมได้ขนาดนี้ก็สุดยอดแล้วครับผม ก็เชื่อมนิ่มมือดีนะครับผมสำหรับมือใหม่นะครับ เครื่องเชื่อมบางตัวราคาขนาดนี้ไม่สามารถเชื่อมนิ่มได้ขนาดนี้นะครับผม ละลายลวดไม่ได้นะครับผม แต่สำหรับ บี โอ เอ็ม ก็ โอเคนะครับสามารถเชื่อมได้ เป็นระบบ ไอ จี บี ที นะครับผม นะครับลองมาข้อสแลกดูนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับถือว่าผ่านนะครับตัวนี้ เป็นเครื่องเชื่อม VaLu นะครับผม รุ่นสองศูนย์หนึ่งนะครับ วี โอ เอ็ม สองศูนย์หนึ่งนะครับผม ตัวนี้ก็ราคาไม่ถึง สองพัน นะครับสำหรับมือใหม่นะครับผมก็สามารถ ติดต่อหาซื้อตามท้องตลาดได้เลยนะครับผม ก็สำหรับ คลิปนี้ผมก็ จบเพียงแค่นี้นะครับผมแล้วก็ฝากติดตามนะครับทางช่องเครื่องมือช่างนะครับผม แล้วก็จะมีสินค้าตัวใหม่หรือว่า อะไรที่ดีๆก็จะมานำเสนอทางช่องทางนี้นะครับผมฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ